ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในช่อง GameHub นะครับ ก็โอเค อืม พูดได้ละ <laughs> เดี๋ยว ผมก่อนจากคลิปนี้ที่ผมอัดไปประมาณ สามสี่ รอบได้นะครับ ผมไปพูดช่องเกมคุงตลอดเลย ทั้งนั้นที่เปลี่ยนชื่อช่องตัวเองแล้วว่าเป็น GameHub อืม จังหวะนี้ ก็คลิปนี้ก็ผมอัดต่อจากไอคลิป รีวิวไอตัวพี่โล้นนั่นแหละเออไม่ไม่เชิงอัดต่อหรอก ตอนนี้ผมกลับมาเริ่มเจ็บคออีกแล้วว่ะ เพราะ ไอคลิปพี่โล้นนั้นผมพูดตะโกนดังไปหน่อยวะ ก็ นั่นแหละเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ เจ็บคอใช่ไหม ตอนนี้เริ่มเจ็บแล้วคันคอแล้วใช่ไหม ก็หลังจากอัดคลิปพี่โล้นไปอ่านไปผ่านไปประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้แหละอืม ก็คลิปนี้ผมจะมาสุ่มกาชาตั๋วนะครับ ก็นั่นแหละ อืม ก็นั่นแหละชิบหายเยอะชิบหายเลยจังหวะนี้ ก็ <laughs> อย่า ก็วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาเกียร์หกร้อยบี้นะครับ ก็ไอดีนี้มัน มันมีแต่ตัวครับ ก็พอดีรอบที่แล้วผมสุ่มไป พันห้าร้อย บี้ เก็บไป พันห้าร้อย สุ่มไอตัวพวกแสงมืดเนี่ย อืม แล้วบดไปเลยไว้ พันห้าร้อย บี้ แล้วตอนนี้เก็บได้อีก หกร้อย บี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มเกียร์ใหม่กันเลยดีกว่านะครับ หกร้อย บี้ สามรอบ นี่ครับ เกียร์นี่ หวังจะมีเจ็ดดาวออกสักชิ้นถึงสองชิ้นนะครับ หรือไม่ก็หกดาวที่มันใช้งานได้ อืม แต่ผมไปดูคนอื่นสุ่มมาแล้วแล้วนี่ คือเกียร์นี่มันเกลือ <laughs> เกลือจัดๆ ผมไม่ค่อยอยากจะสุ่มเลยว่ะ ตัวไม่ก็เกลือเหมือนละ แต่กดไปแล้วครับ อืม รอบแรก ไม่มียกลงยกเลิกอะไรทั้งนั้นครับ ผมอัดยังวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงดิ ไม่กล้ากดครับ เดี๋ยวมันไปโดนไอ้นู่น โอเค อัดแล้ว ปุ๊บ อืม ค้อน ค้อนนะ แต่ขอเป็นหกดาวเลยได้ไม่ต้องงับเนี่ยใช่ไหม ปึ๊บ อืม ขวาน อืม ไม่นะเพื่อน เอ้ย จึ๊บ ชิ้นต่อไป อืม หมวกแม่มด ของเก่าๆ หน้าเดิมๆ ชิ้นที่สี่ เฮ้ย อืม เออ คือ อืม คือผมบอกเลยนะว่า คลิปนี้ผม ผม ไอ้เหี้ย ผมพูดติดอ่าง จะพูดติดอ่างแล้ว คือคลิปนี้ผม ผมไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะได้เจ็ดดาวจริงๆนะเว้ย แค่มาอัด แล้วทำไมมันไม่หายไปสักทีวะไอ้นี่ แต่มัน แต่มันได้อะเจ็ดดาว เจ็ดเค เป็นใส่ให้ตัวธาตุไม้ อืม ลดแร่ธาตุนะ ก็ปกติ โอ้ สี่ชิ้น ชิ้นแรกออกเลยเว้ย ของดีจริงๆ คุณพระช่วย <laughs> ไม่เกี่ยวละ โอ้ย สี่ชิ้นละ อีกสองชิ้นนะ ชิ้นที่ห้า ปึ๊บ อือหือ ดวงหมดแล้วมั้ง ขอหกดาวด้วย หกดาวที่ใช้งานได้อะ ดีๆ ชิ้นที่หก หมดแล้ว แต่ แต่ แต่เกียร์เจ็ดดาวมัน มัน มัน มันออก มัน มัน มันออกจริงนะ วันนี้ผมฝัน แฮ่ นี่ฮะ เวลาที่สุ่มก็ เอ้า ไม่มีเวลาให้ดู ก็สี่ทุ่มสี่สิบหก แล้วสี่ทุ่มสี่สิบห้าแล้ว อ่ะ กดไปอีกรอบครับ อืม เนี่ยลองเอาไปสุ่มดูเวลานี้ครับเผื่อมันปล่อยของ อืม ไม่รู้แล้วจังหวะนี้ ปึ๊บตัวแรก โอ้โห เหมือนจะปล่อยชิ้นเดียวอะ จี เอ็ม ทำตกหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ชิ้นที่สอง แหม ผมเป็นคนอื่นสุ่มนี่หกดาวออกรัวๆเลยนะ ถึงมันจะเป็นที่คนอื่นไม่ต้องการ แต่ผมต้องการนะ ผมต้องการให้หกดาวอะ ขี้เกียจอัพชิ้นที่สาม อืม ห้าดาวอย่างเดียวเลยว่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร สี่ อืม เมื่อกี้มันออกชิ้นที่ห้าใช่ไหมเอ้ยจึ๊บห้า หก เฮ้ยมันห้าดาวล้วนเลยเฮ้ย ปล่อยของหน่อยเจมหกดาว จะเอามาใช้ โอเคครั้งนี้กดไปแล้วกันนะ รีบครับรีบ ไม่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 รีบ เดี๋ยวคลิปมันจะเร็วเกินไปนะครับ เปิดสองนาทีจบแบบนี้มันไม่ได้ โปเกมอนตัวแรก ไม่ไม่ไม่นี่มันของ โอ้หกดาวจริง ขอที่มันใช้งานได้ดีๆกว่านี้หน่อยเฮ้ย ที่ที่สอง ตะโกนเลยว่าเมื่อกี้ผม <coughs> โอ้ไม่อย่าไอ <coughs> ต่อไป โอ้ปืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮ่า ผมนี่กุมขมับเลย ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้า โอ้ เข็มขัดน้ำตาได้อยู่ว่ะ แต่อยากได้กระเป๋าวะ ชิ้นที่หก หมดละ โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ คืออย่างน้อยก็ได้เกียร์เจ็ดดาวมาหนึ่งชิ้นนะ เอามาใส่ อ่ะ อ้าว ผมมีตัวธาตุไม้ไหมเนี่ย โอ้ ผมมีตัวธาตุไม้ด้วยเว้ย ไอ้ เจ็ดเค อันนี้ โอ้โห ธาตุไฟอีกถ้าทำไป อืม มีตัวธาตุไม้ไหม เฮ้ย เนี่ยไงธาตุไม้ โอ้โห ตบมือสิครับ รออะไร เดี๋ยว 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 ไม่ได้จะเติม อืม เอาไงดีว่ามัน ก็ได้เกียร์ดีอยู่นะ ไอดีนี้ ก็ยังไปต่อได้อยู่อะนะ เออ ก็เอามาใส่ให้ตัวนี้ก็ได้เกียร์เจ็ดดาว ว่าผมไม่ได้จะแบบอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว เพราะ อย่าง อย่างน้อยเราก็ใส่ใส่ใช้ไปก่อนนะ เออ อืม ชิบหาย ได้มาชิ้นเดียวด้วย เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ที่แล้วกันนะครับ อืม ก็ถ้าเกิดใครชอบ เดี๋ยว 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 เราค่อยไปดีกว่า ขอจัดของใส่ให้พวกเตียวหุยอะไรพวกนี้ก่อน เอา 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 ค้าง เดี๋ยว เอา มองไม่ค้าง ไม่ค้าง เอาเฮ้ยค้างจริงนะเนี่ย ผมกดอะไรไม่ได้เลย ผมกดอะไรในเกมไม่ได้เลย เอ้า กดได้แต่กด ปุ่มกดออกกดไม่ได้เว้ย ผมต้องกดออกแบบไปนู่นอะเลื่อนปื๊ด เลื่อนปื๊ดออกเอา อ้าว ได้ ได้ยังอะ ได้ละ เมื่อกี้ค้างอะไรเนี่ย เจมปล่อยของแล้วทำค้างเหรอทีนี้ฮะ อืม เดี๋ยวได้ธนูมา ธนูเอาไปใส่ให้ดา เอ้า ดารุมะมีธนูสีดาวอยู่ <laughs> ไอตัวเวทเนี่ยเอาอะไรใส่ให้มันดีอะ ไม่มีของเวทใส่เลยวะ โอ้โห ดึกขนาดนี้ยังมีรถผ่านอีกเหรอ นี่ผมอยู่ในบ้านนะเนี่ย <laughs> เสียงรถผ่านยังดังขนาดนี้ อืม <coughs> ก็ได้อยู่ละ อืม เอาเป็นว่าไว้ที่นี่กันนะ เดี๋ยวผมเข้ามาจัดของเองก็ได้ คือผมขี้เกียจพูดแล้ว เริ่มเจ็บคอแล้ววะ มันไม่ใช่เริ่มเจ็บอะ เจ็บหนักแล้วเนี่ย ก็เป็นว่าคลิปนี้ไว้ที่นี้นะ ก็ถ้าเกิดชอบก็ลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ บายครับ แล้วเจอกัน